เรื่องเล่าเช้านี้กลับมาครอบครัวบันเทิงปรุงฉัตรใช่ไหม
ปรุงมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ ปริงฉัตรเหรอ
ค่ะนางปลิงมาแล้วค่ะ
โอ้เนี่ย
ปากนี้ถูกต้องมาก
ชอบมากเลย
ใช่
ปากแดงบอกอาทิตย์หน้าขอเลยค่ะสามคน
คือพอพรชิตาปรากฏตัวท่านผู้ชมเป็นข่าวดี โทรทัศน์ของท่านได้รับการอัปเกรดเป็นสามมิติเรียบร้อยแล้ว แล้วไม่ต้องใส่แว่นด้วย
ไฮเดฟทันที
เห็นไหมคะ
ทะลุ
ไฮเดฟทันที
ถึงหน้าทันทีไม่ต้องใส่แว่น
นี่แต่สวย คือเบนซ์ต้องทาปากอย่างนี้ตลอดเลย
เออ
อ้าวส่วนคือชอบหนูแต่งหน้าเข้มๆใช่ไหมคะ
เออมันสวยอ่ะ
มันดูเข้มหน่อยเนาะ
เขาต่างกันเวลาเขาอ่อนๆเนี่ยเขาจะดูสวยธรรมชาติมากชอบตอนที่เล่นกับพี่ป๋ออ่ะอันนั้นก็น่ารัก
ค่ะคู่เดือดใช่
ไม่แต่ผม
เออ
ไหมคะ
ผมชอบแนวนี้จัดจ้าน
แต่พอแดงๆนี่เขาก็ดู
อันนี้จะดูแบบเข้มเป็น
คือนึกนึกเหมือน
ขึ้นมา
สาวเข้ม
นึกถึงไอ้ไอ้ไอ้เวลากินกินฮอลสมัยเด็กๆป่ะ
อะไรอะไรอะฮอ
เอามา
ที่แบบอยู่ตรง
ทำไม
ที่มันปากแดงลิ้นแดง
กระป๋องฮอที่ปากแดง
โอ้ย
นึกออกป่ะ
ที่เป็นผู้หญิงนะที่บนกระป๋องฮออ่ะ
เออเนี่ยปากแดงของฮอ
สวย
สวยแต่สวยเบน
นึกไม่ออกเลยเนี่ยไบร์ทเราเกิดกันไม่ทันเนาะ
ไม่ทันค่ะ
เอาเอาด่ากลับเลยนี่เป็นการด่ากลับ
มีพวกพี่มีสามคนพวกพี่
ฮะไม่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 
เยอะกว่าสามคน
ไม่นี่
กลุ่มนี้กลุ่มนี้
แอบแซวนะ
เออ
ลาก่อน
เอาเข้าข่าว
สวยสวยสวย
เข้าข่าวกันดีกว่าค่ะวันนี้นะคะก็พี่กฤษศรีภูมิเศรษฐ์หายไปเลยหลังจากที่บวชนะคะแล้วก็ออกมานี่ปิดปากเงียบเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเราอยากทราบมากว่าเขาเป็นยังไงบ้างคบกับใครอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม
อืม
ตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่า
แหม
คะ
เพิ่งสึกออกมาไปคบกับใครอยู่
เฮ้ยจริง
น้องเบนซ์นะข่าวก็ใจใจอะไร
สักพักเนี่ยผมขึ้นแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้ว
ขึ้นแล้ว
นึกว่าตอนบวชไปคบกับใครไม่ได้นะ
ไปเจอตอนไหนแล้วน่ะ
จริงๆแต่ช่วงช่วงขอแอบมองนิดนึงได้ไหมคะคือว่าตอนบวชเนี่ยทุก
ได้
อ่ะ
คนเขาแอบคิดกันว่าจะไปทำอะไรเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือ
เออ
โอ
เปล่า
อ่
้
จอมขมัง
าอ่า
ยข่าวลือ
เวทอะไรเงี้ยเหรอเป็นจอมขมังเวทไปเลยเพราะว่า
จะไปเล่นของเหรอ
เล่นของปาเพราะปกติสาวๆก็ชอบอยู่แล้วนะพี่กฤษเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีข่าวมาว่าไปแอบตามพี่อ้ำพัชราภา
เออ อ่า
โอ้
กองถ่ายเลยไปนั่งเฝ้าอย่างนี้เราก็ ก็ไม่แน่นะเออเพราะว่าพี่กฤษเขาก็นะ
นี่ไง
อ่า
คารมดีอยู่เดี๋ยวลองไปฟังดูค่ะว่าจริงหรือเปล่า
หลักๆที่ผมออกมาพูดวันนี้เนี่ยคงจะออกมาอยากจะเคลียร์เรื่องตัวเองมากกว่า แล้วก็เรื่องข่าวที่แบบมันไม่ดีต่างๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะผมไม่ได้แบบเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ะก็ดูข่าวผมแต่ละเรื่องสิครับ <laughs> เล่นของเงี้ย <laughs> ไสยศาสตร์จอมขมังเวทนะเดี๋ยวนี้เขาเรียกผมกิจจอมขมังเวทไปแล้วนะครับผมผมไม่ขอตอบอะไรเกี่ยวคุณน้ำแล้วกันนะครับไม่อยากไม่อยากเอาคุณน้ำมาเกี่ยวโยงก็เดี๋ยวก็ ผมตอบไปเดี๋ยวก็ไปถามคุณน้ำอีกเลยเดี๋ยวคุณน้ำมันจะปวดหัวเปล่า เอาแค่ตัวผมเนี่ยที่ข่าวออกออกมาลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดผมคิดจะคบใครเนี่ย มันก็คงลำบากนะครับก็คงไม่มีใครเขาแบบ คือเขาก็ต้องคิดเยอะครับในการที่จะคบกับผมอะไรเงี้ยนะครับใช่
โถ
อ๋อ
พูดซะน่าสงสารเชียร์
ใครจะคิดเยอะแหม
ไม่แต่ผมผมทรงนี้ผมว่าขึ้นนะ
ใช่ไหม
ดูเท่อะคะ
อืม
เท่นะดูคมนะเออหน้าเปลี่ยนไป
สั้น
ไม่ค่อยเห็น
เลย
คุณไปจัดสิ
เขาทำผมสั้น
ผมมันตัดได้
นี่ก็ใช่นี่ก็
นี่ก็ใกล้เคียงอยู่
ผม
ใช่อยู่แล้ว
แล้ว
ผมผมมันตัดได้
นะเนี่ย
เอาเอา
แต่คุณน่ะคุณน่ะคุณกล้าอ่ะ
ผมหัวแบน อ้าวไปต่อ
โห ค่ะอีกข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นหนุ่มฮาร์วาร์ดหวังค่ะฮาร์วาร์ดหวังเคยได้ยินไหมคะชื่อนี้
อ๋อ
ค่ะ
อ่า
ก่อนหน้านี้
ใจแอนใจแอน
เราจะได้ยินน้องอาจจะมีข่าวออกมาว่าเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
ที่ไปโดนคือต้อยก็ไปทำนิดนึงคือไปเจอกระบอกไม้ไผ่
ค่ะ
แล้วก็กัญชาเก่า
ใช่ค่ะ
แล้วมันนิดเดียว
ใช่
แต่ข่าวอันนั้นน่ากลัวตรงที่ อ้างว่ามันเป็นแหล่งมั่วสุมมีหมาไว้คอยเห่า
อยู่ในบ้านค่ะ ค่ะ
ซึ่งครอบครัวมาปฏิเสธแล้ว
ใช่
ท่านี้เจ้าตัวขอโอกาสใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ้าตัวเขาขอโอกาสบอกว่าให้โอกาสเขาดีกว่าเพราะว่าเขาได้พิสูจน์เขาอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ไปคุยกับพี่พจน์อานนท์เพราะว่าพี่พจน์อานนท์เนี่ยกล้าเอาน้องอ่ะมาเล่นหนังนั่นแสดงว่าพี่พจน์อานนท์ก็ต้องเชื่อในตัวน้องพอสมควรเพราะว่าถ้าเกิดออกมาจริงแล้วหนังก็โดนแบนนะเป็นว่านะก็คือออกออก
อืม
อืม
อากาศไม่ได้ด้วยนะคะตอนนี้ก็ต้องลองไปฟังดูนะคะว่าน้องเอ่อพี่พจน์อานนท์เนี่ยเขาไว้ใจน้องยังไงถึง
อืม
อืม
ได้เอาน้องมาเล่นเรื่องนี้ด้วย
อ่ะฟัง
ค่ะ
ปล้นนายาสองฟังค่ะ
ดูฟังดู
ไม่ได้ผิดอะไรนี่ครับเพราะว่ามันไม่มีฉี่สีม่วงไม่มีสารเสพติดในร่างกายเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนะฮะเป็นเป็นการกลั่นแกล้งกันมากกว่าผมว่าเพราะว่าน้องเขาก็ทำงานเลี้ยงพ่อแม่เขา อันนี้เขาเลี้ยงพ่อแม่จริงๆไม่ได้สร้างภาพนะฮะเราก็เราก็ต้องสนับสนุนคนดีก็ก็ให้โอกาสน้องเพราะว่าน้องไม่ได้ผิดอะไรฮาร์วาร์ดเสียหายก็ยังเขาก็ยังคุยกับทนายว่าเขาอาจจะฟ้องกลับเพราะเขาเสียหายมากคุณแม่ร้องไห้จะฆ่าตัวตาย ก็ก็ต้องเข้าใจเด็กบ้างนะไม่ใช่ว่าสนับสนุนคนอะไรอย่างนี้นะฮะ
นี่ฮะ
อืม
นะเขาก็ดูแลเด็กอย่างดี
คือให้ความเป็นธรรมจริงๆคือตรวจฉี่ไม่ม่วง
ค่ะ
ครับ
ใช่
แล้วกัญชาเนี่ยมันนิดเดียว
อืม
อ่าเก่าด้วยนี่เนาะ
แล้วมันเป็นกัญชา มันไม่ใช่ยาไอไม่ใช่ยาบ้า
ค่ะ
อืม
แล้วเป็นกัญชาเก่า
ใช่
แต่ว่าข่าววันแรกเนี่ยแหล่งข่าวให้ข่าวดุเดือด
อืม
อืม
นะฮะว่ากันตามกระบวนการ
ก็เดี๋ยวค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าว่าศาลจะตัดสินมันยังไงก็แล้วกันนะคะ
ถูกต้องพูดถึงพจน์อานนท์
ค่ะ
วันก่อนคุณพจน์ดูเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ค่ะ
มีเด็กแว้นคนหนึ่งไม่ใช่เด็กแว้นเขาถูกจับข้อหาแว้น
อ๋อ
แต่เขาบอกว่าเขาไปซื้อของ ถอดเสื้อเลยเด็กผู้ชายถูกตำรวจจับอ่ะ
ค่ะ
ตัวขาวจั๊วะ
คงหน้าตาดีคือเราดูไม่เป็นเราตามไม่ถึง
ค่ะหน้าตาดี น้องไว้ดูอยู่
บาย
ไม่ดูอยู่
ดูอยู่
บายไอ้
หน้าตาดี
กำลังหมายความว่าอะไรเหรอ
พจน์อานนท์ติดต่อมาที่ผมกับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เลยบอกติดต่อเด็กคนนั้นทีผมบอก
จะพูดอะไร อ๋อ
เอา
พี่เอาไปทำอะไร จะไปปั้น
นี่ไงเขาเป็นแมวมองตัวจริง
เออ
เนาะ
นะคะ
แม่มองตาเพชร
เขาเห็นในสิ่งที่เราอาจจะ
จริง
คือขนาดดู
ยังมอง
อืม
รายการเด็กแว้นน่ะ
อ่า
โอ้โหยัง
ไม่รู้ติดต่อได้หรือยังนะ
คือเขาแบบสายตาแมวแมวมองจริง
ใช่สายตา
เบนเอ่อ
ใช่ไหม
แมวมอง
น้องเบนดูนี่ไบร์ทพยายามจะอย่างนั้นมาก
คมมาก
ใบอยากได้บ้าง
อะไรนะ
ใบ
ได้อยากได้อะไร
หมายถึงอยากได้เบอร์เขาบ้าง
อะไรนะอ๋อหมายถึงตอนนั้นเหรอ
อยากได้เบอร์บ้าง
แต่ตอนนั้นก็สะดุดตานะแบบว่าเอ๊ะทำไมแว้นตัวขาวจัง
ไบร์ทไบร์ทกำลังจะโตมาแล้วอ่า
ไบร์ทแสดง
นี่
พี่พศตัดหน้าก่อน
ใช้ได้สายตาน้อง
โอเค
เอา
น้องไบรท์ใช้ได้
พอพอคุยกันมาหอมมาหอมพอ
เขามาพูดเรื่องผู้ชายพูดยาวเชียวค่ะ
ไปต่อ
พูดเรื่องพี่เอศศิการบ้างค่ะพี่เอศศิการเนี่ยนะคะหลังจากเป็นโสดก็ดูสวยขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีข่าวว่ามีหนุ่มมาจีบนะคะก็เป็น
อ่า ค่ะ เอ้ยสวยจริง
หนุ่มผู้ชายที่ชื่อว่าแม็กนะคะเป็นนักธุรกิจนำเข้าไวน์นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เอก็กำลังจะเปิดร้านอาหารในห้างดังก็เลยมีข่าวว่า
โอ้
คุณแม็กเนี่ยนะคะ ลงทุนเปิดร้านให้ซึ่งพี่เอเขาก็ไม่ happy นะเขาบอกอ้าวเงินเขาอะจะมาคิดว่าผู้ชายเปิดให้มันก็ไม่
อื ม
เสียเสียชื่อ
ถูก ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังพี่เอดูค่ะว่าจริงหรือเปล่าค่ะ
เอคิดว่าเราควรจะหยุดนำเสนอข่าวเรื่องเอกับพี่แม็กได้แล้ว เพราะว่าไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย คือเอแค่ซื้อไวน์จากเขา เขาก็ส่งไวน์ให้เอแค่นั้น โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ช่วยๆนำเสนอข่าวนี้บ้าง เพราะว่า กลายเป็นว่าอ้าวมีแฟนแล้วมีกิ๊กแล้วกลายเป็นแบบตัดโอกาสกันมาก <laughs> เยอะแต่ว่าก็มีเข้ามาบ้างค่ะแต่ว่าก็ยังก็ยังแบบไม่เข้าเป้า <laughs> ก็ก็คงต้องเลือกแหละค่ะ มันก็เป็นธรรมดาเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะคบใครแบบเล่นๆอะไรเงี้ยก็ก็ถ้าจะใครที่เข้ามาเราก็ต้องดูดีๆ
เห็นเวลาทุกอย่างก็สอนเขานะ
อืม
เวลาผ่านไปก็ต้องเลือกนิดนึงไม่ใช่ว่าพอรู้จักกันก็จับเป็นข่าวเนี่ยเป็นเห็นใจนักแสดงด้วยกันเอาจริงนะคะ
อืม
อ่าจริงๆพูดแทนเลย
เพราะว่าบางครั้ง
ใช่
เพราะบางครั้งเนี่ยสมมุติว่าเป็นช่วงจีบอ่ะเป็นช่วงจีบ
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องมีโอกาสทานข้าวมีโอกาสคุยกันบางที
ใช่ต้องรู้จักกันน่ะ
สองทีพี่เขียนข่าวเอาหนูเลยต้องเป็นแฟนกับเขาทั้งที่หนูยังไม่ชอบเลยนึกออก
สอง สอง
กินข้าว
ว่า
สองครั้งสองสองครั้ง
กันสองที
นึกออกไหมเออสองครั้ง
สองครั้ง
เออ
สอง
สองครั้ง
อุ้ยพูด
ครั้ง
สองครั้ง
ค่ะสองครั้งนั่นแหละค่ะ
ฮะ
คือต้องให้เรียนโอกาสเรียนรู้กันก่อน
มันต้องรู้จักกันก่อน
ใช่
ใช่ใช่ใช่
น่ะแล้วจะเป็นแฟนไหมก็อีกเรื่อง
เพราะบางที
อ่า
หนึ่งไงนะ
ใช่บางทีมันยังยอมรับไม่ได้เหมือนหนูไปทานข้าวกับพี่สองครั้งเนี่ยหนู
บายละ สองสองครั้งเออ
พี่อย่าน้องอย่าน้องอย่า
ก็ยังตอบอ๋อเหรอ
อย่าเบนอย่า
ถ้าไม่เคยก็อย่า
ไม่ได้เอาอย่า
เขากินยาก
ใช่เขาแพ้นั่นแพ้นี่อย่าอย่าอย่า
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ไข่เจียวกินง่าย
ถ้าถ้ายังไง เบนอย่าไปมอง
อ๋อเหรอห้ามมองใช่ไหมคะ
อย่าไปมอง
แต่แต่ว่าข่าวนี้เนี่ยพี่ต้องมองเลยนะคะเพราะว่าเป็นข่าวไทยแลนด์เวิร์
เรื่องอะไร
อ๋อ
ค่ะ
อ้าว
โอเค
ไม่มอง
เฉพาะ
ไม่
ก่อนเฉพาะปีสองพันเจ็ดเท่านั้น
ของพี่เขาสองพันเจ็ด
อ๋อสองพันเจ็ด
หลังจากนั้นไม่มองอะไร
เท่านั้น
ปีนี้สองพันสิบเอ็ดอย่าอย่าให้เห็นว่าหันไป
อีกแล้ว
ไม่เออ
มองนะ
ไม่มอง
มองไม่มอง
สอง
หันหัน
ไม่มอง
พันสิบเอ็ด
หันหันไป
มีมีรางวัลแล้วค่ะรางวัลแรกนะคะเป็นรางวัลนางงามผิวสวยค่ะประกาศไปแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ
แล้วดูใส่เสื้อผ้ากลัวไม่ให้ดูผิวหรือยังไง
ก็เราเราดูเรื่องนางงามเรื่องผิวค่ะแล้วก็เรื่องบุคลิกภาพ
อ๋
เรื่องหุ่น
อืม
อ
อะไรอย่างนี้นะคะคนที่ได้นะคะคือน้องเบอร์ห้าเองนะคะน้องจ้าเอ๋เบญยดาเกตพัฒน์นะคะวัยยี่สิบสองปีค่ะก็เรียกว่าเป็นสาวสุขภาพดีผิวเด้งเลยนะคะเปล่งรัศมีมากกว่าคนอื่นเลยนะคะก็จะได้รับรางวัลนี้ไปนะคะ
นี่นี่โหมลงแล้วนะ
อื
ค่ะ
อ้าวก็อย่าลืมนะฮะ
ม
อลังการ
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะวันที่สิบสี่สิงหาคมนี้นะคะก็ติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ฮะโอ้โหนี่นี่ เบนซ์ก็ผิวดี
สวย
พี่เป็นพยาน
อืม
อ่าละเอียดผิวละเอียด
เคยประกวดนางงามไหม
ไม่
เนียน
ถามอีกที
เคยไม่เคยค่ะ
ทำไมไม่คิดจะประกวดใช่ช่วงเวลานั้นมันผ่านมาได้ยังไง
มันมันเบ้นไม่ชอบประกวดครับพี่ <laughs> รู้สึกว่าเราไม่เหมาะกับการขึ้นไปโชว์ตรงนั้นอะไรอย่างนี้
ให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นน่ะดีแล้ว ถ้าเขาเป็นนางงามเราอาจจะไม่ได้ดู
อ๋อ อ่ะ
นักแสดงที่มากความสามารถแบบนี้
ใช่ไหมคะเออเป็นนัก
นี
อย่างนี้
แสดงดี
่
ดีแล้วค่ะ
กว่าเป็นนางงามหนูไม่เหมาะเดี๋ยวหนูดู
อืม
และ
เดี๋ยวหนูทำตัวเออ
ข่าวต่อไป
ข่าวต่อไปน้องใบชอบมากเลย
ค่ะ
เจมส์บลันต์ค่ะ
ใช่วันนี้
เขามาเล่นคอนเสิร์ตนะคะคืนนี้ที่บ้านเรานะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะเขาก็ได้มาแถลงข่าวว่าเขาจะมาทำคอนเสิร์ตที่บ้านเราครั้งแรกเลยนะคะเป็นการแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยนะคะสามสิบเจ็ดดูหน้าเด็กมากอ่ะ
อืม
พูดเป็นเล่น
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
ดูดีดู
นึก
เหรอ
ดี
ว่ายี่สิบเจ็ดหน้าเด็กมากปกติเราฟังเสียงเขาเรารู้สึกเราจะรู้สึกว่าเขาดูเป็นผู้ใหญ่ปะ
อืม
อืม
ไม่นะ
รู้สึกเหมือนเป็นเสียงผู้ใหญ่ร้อ่งอะความรู้สึกเรานะ
ใช
เออนิดนึงนิดนึงอ่า
เพราะเสียงก็แอบแหบนิดๆไงแต่ว่าพอมาดูหน้า
คุณเอกราช
เหรอ
เลย
เราตายกันเถอะ
ทำไม
ไม่อะ
เด็กมาก
อายุสามสิบเจ็ด
หน้าเด็กสุดๆเลยนะคะ
ผมนึกว่ายี่สิบเจ็ด
จริงเด็กจริงๆนะคะก็คืนนี้นะคะใครที่เป็นแฟนก็อย่าลืมนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะจะเป็นเจมส์บลันต์ Live in Bangkok ครั้งแรกเลยใช่ใคร
ครั้งแรก นี
Beautiful ต้องรีบไปดูเลยนะคะ
่
อืม
พาแฟนไปดูนะคะ
อ้าว
Impact Arena เมืองทองธานีนะคะวันนี้
ค่ะ
และไหนไหน
คิดเจมส์บลันต์นี่เคยเป็นทหารมาก่อนรู้ป่ะ
เอาเหรอ
อ๋อเหรอคะ
เหรอฮะ
เออเมื่อก่อนเป็นทหาร
เหรอคะ
แล้ว
แล้วคิดไงมาเป็นนักร้อง
แต่ชอบร้องเพลงเลยมาเป็นนักร้อง
ก็เลยมาเป็นทหาร
จริงเหรอ
อ๋อ
แล้วก็เลยหล่อแบบนี้
แขนด้วยแขนโอ้โหอย่างขา
อุ้ย
โอ้ยยังไงคะ
จับพี่มิกไปเป็นนักร้องบ้างดีกว่า
จะได้จะได้ดูบึบบับ
จะได้หล่อบ้าง
อ๋อ
อ่ะ
ช่วย ไปกัดเขาทำไมเนี่ย
ไปต่อกันอีก
สองคนพี่น้องค่ะน็อตเกนไม่ใช่น็อตเกนก้องกับเกนค่ะพูด
อ่า
อืม
น็อตเกนขึ้นมาจำได้ไหมน็อตเกนคือใคร
อืม ไม่ได้
สมัยโบราณเดี๋ยวขอ
ได้
เมื่อก่อนจะมีช่วงช่วงน็อต
ยุคเดียวกับกระปุกฮอนนั่นแหละ
น็อตไว้
บอกบอกว่าเป็นเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังอีกที
นี่นี่น็อตเกนเขาคือน็อตวรลิศกับ
อ๋อเออน่าจำได้
กับคุณเกณฑ์คุณเกณฑ์ถาคุณ
เออเออเออจำได้จำได้แล้ว
จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้
คุณคุณ
ชอบมาก
ตอนนั้นคุณน็อตจะผมยาว
น็อตวรลิศผลงานชิ้นแรกเลยค่ะคือ
เออ
หืม
ออกเทปอัลบั้มนี้
เออ
แล้วเจ๊งค่ะ
แต่เราจำเพลงเขาไม่ได้
นิสัยดีไหมนิสัยดีวะ
นิสัยดี
นิสัยดีวะสนิทกับพี่น็อตแล้วเวลาเจอหน้าชอบแซวมากคุณ
เออ
เออ
เกณฑ์เนี่ยนะคะคือคนที่ออกเทปคู่กับพี่น็อต
อ่า
อืม
เขาคือน้องของพี่ก้องสหรัฐ
อื
อืมน้อง
ม
น้องชายพี่ก้องสหรัฐค่ะตอนนี้นะคะสองคนก็รวมตัวกันค่ะเปิดตัวนะคะเป็นแกลเลอรี่เลยภาพถ่ายเพราะว่าสองคนนี้
ชาย
อ๋อ
เนี่ยเรียกว่า เรียกว่าอะไรเดียชอบถ่ายรูปเป็นเป็นแกลเลอรี่ของตัวเองเนี่ยภาพที่ถ่ายนี่ไม่ใช่ภาพตัวเองนะเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับของพี่ก้องเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับกรุงเทพ
อ่า วิวทิวทัศน์อืม อืม
ในความคิดของเขาแล้วก็น้องน้องเขาก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับธรรมชาติเรื่องรูปภาพที่เขาไปถ่ายไปเที่ยวมาอะไรอย่างนี้นะ
อืม
โอ
คะ
้
ก็ใครอยากไปชมนะคะก็ไปดูได้เลยนะคะที่พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดนะคะ
อืม
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการเพื่อจำหน่ายแล้วก็นำเงินเนี่ยไปช่วยมูลนิธิเพื่อนหญิงด้วยนะคะก็เป็นการ
อ๋อค่ะ
นี่
ทำบุญแล้วก็ไปเผื่อจะได้เจอสองหนุ่มสุดหล่อของเรานะคะ
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะถามว่าวงนูโวยังมีไหมเออนิดนึง
อืม
นูโวตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยพี่ก้องเนี่ยนะคะก็จะไปทำวงดนตรีเล็กๆชื่อว่าวงเบนจาแบรนด์
อืม
เหมือนเบญจรงค์ไหมเหมือน
เบนจา
อืม
เบญจรงค์ดูเก่าๆนิดนึงตอนนี้เขาชื่อเบนจาแบรนด์นะคะก็
อ่าอ่า เลยเป็นเบนจา
อ๋อ
ฝากติดตามด้วยนะคะถ้าเกิดว่า
อ่า
อืม
มีชื่อเบนจาแบรนด์ก็มีก้องนูโว
ค่ะ
อ๋ออ่ะ
ด้วยนะคะ
ไปดูมาหรือยังเดียว
ยังเลย
บัตรไม่มีแล้วอยากดูไหม
เดี๋ยวเขาไม่ยอมให้บัตรหนูอ่ะก็ตอนนั้นที่เราบอกเราจะดู
เดี๋ยวพี่จัดให้ เดี๋ยวพาไปขอเข้าหน้างาน
เอ้าจริงเหรอคะ
พอคุ้นเคยกับโน้ต
<laughs> แล้วเขาให้เราดูได้ใช่ไหมคะ เขาอนุญาตไหมคะ
ไม่รู้ <laughs> ผมผมเมื่อวานนี้บอกว่าเอออารมณ์เขาบอกว่าโน้ตรอบนี้ดูหน้าตาเหนื่อยเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
เออลองไปดูนิดนึงไหมอ่าดูฮะดูฮะเชิญนะ
ดูดูดูค่ะดู
เออเขาห้ามถ่ายไม่ใช่เหรอครับน้อง ผมไม่ใช่คนไทยใช่ไหมฮะ ดูหน้าก็รู้เหมือนไทยใหญ่นะครับ หากพวกเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน สำหรับพวกห้าร้อยนะฮะ
เป็นโคมไฟทั้งหมด
ไหนขอ
เป็นคนดู
ขอแสงสว่างห้าร้อยหน่อยฮะ ห้าร้อยเนี่ย ห้าร้อยถ้าผมให้หนังสือคุณไปอ่ะ เท่ากับว่าโชว์เนี่ยผมได้จากคุณห้าสิบบาทนี่ถึงฉันไม่หล่อแต่ฉันก็ไม่โง่ขนาดนั้นนะเธอ หายใจลึกๆก่อนหายใจลึกดูโชว์ไปก่อนนะดูโชว์ไปก่อน คุณคุณจะได้อะไรเนี่ยคุณต้องโลมเล้าผมก่อนคุณเข้าใจป่ะไม่ใช่คุณมาคุณจู่โจมจะเอาจะเอาคุณ
โอ้ยอยากดูอ่ะ
คุณมาด้วยความหื่นขนาด
ไหนบอกว่าไหนบอกว่าดูเหนื่อยไม่เห็นเหนื่อยเลยดูคึก
เออ
คึกเป็นบ้า
คือค่ะนี่เพิ่งเริ่มต้นแล้วเขาไม่ให้ถ่ายนะคะเข้าไป
ค่ะ
อืม
เนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้เข้าไปตั้งใจดูไม่ใช่มาตั้งใจถ่ายเขาเนาะ
อืม
อืม
จะไม่เพิ่มรอบเลยใช่ไหม
ไม่พอ
นะฮะคือคงพอแล้ว
แค่นี้ก็รวยแล้วล่ะพี่พี่โน้ต
สวัสดีครับ
เต็มแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ